สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมสิพามาเบิง ควายงามนะครับผมที่เพิ่นนำมาเลี้ยงนะครับผมสำหรับผู้ใดที่คิดอยากสิ เปลี่ยนแนวทางการเลี้ยงนะครับผมจากควายบ้านๆเฮาอันนี้เพิ่นกะสิเป็นตัวอย่างนะครับผมว่าเพิ่นเลี้ยงเราเป็นจังใดแน่เดี๋ยวสิไปถามกับเพิ่นเลยครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับผมพี่แนะนำตัวนะครับผม
ผมวิเชียร ดีพิมายนะครับ อยู่บ้านไซตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับ
ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมขึ้น
ครับ ครับ
Facebook ให้นะครับผมนี่คือ Facebook พี่เพิ่นสามารถโทรมา
ครับผมครับ
inbox มาสอบถามเพิ่นได้นะครับผม
ครับครับ
อ่าพี่จังไดคือได้มาเลี้ยงควายครับผม
โอ้แรกเริ่มเดิมทีก็ทำงานนะครับแรกแรกเริ่มเดิมทีก็ทำงานแล้วก็พอดีพ่อตาเลี้ยงไว้ก็เลย
อืม ครับ
ก็เลยสนใจก็เลยลองเลี้ยง
ครับ
ครับ แรกๆก็เป็นบ้านๆเฮาเนี่ยแหละบ้านๆเฮาครับ
อืม ครับ
แต่ก็
แรกๆเป็นควายบ้านๆแม่นบ่ครับผม
ครับควายบ้านๆเลี้ยงไว้ก็ได้
อืม
เยอะอยู่
ครับผม
สิบกว่าตัวแต่พอเวลาเวลาขายแล้วมัน
สิบ
ขายยากเนาะ
ครับ
พ่อค้ากดราคาเรา
ครับ
ก็เลยลองศึกษาเข้าไปศึกษาดู
ครับ
ไปดูที่ต่างๆตามที่อุทัยตามที่ ก็ไปที่หลายๆที่เนาะก็เลย
ครับผม
ไปแล้วก็ไปเห็นสายพันธุ์เข้ามาก็เลยอยาก
อืม
นำมาพัฒนาที่บ้านเรา
ครับผม
นำมาเลี้ยงครับ
อืม
คิดว่าราคามันน่าจะดีกว่าใหญ่กว่าครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อตอนแรกในการตัดสินใจนี่ง่ายบ่ครับการตัดสินใจที่สิ
ก็
ขายควายเจ้าของเพื่อไปไป ขายจักโตจึงไปได้มาครับพี่
เอ่อ ครับ ก็ขายยกฝูงไปเลยครับสิบแปดตัวครับแล้ว
ขายยกฝูงสิบแปดโต
ครับแล้วก็
ตอนนั้นได้จักบาทครับพี่สิบแปดโต
โอ้สมัยนั้นก็ได้ไม่เยอะหรอกครับช่วงวัววัววัวควายยังถูกอยู่เนาะ
ครับ ครับผมประมาณจักปีนะครับพี่
ครับ เลี้ยงบ้านๆมาตั้งแต่ปีห้าแปด
เลี้ยงบ้านๆมาตั้งแต่ปีห้าแปด
เอ่อปีห้าแปดมาขายปีห้าแปด หกหนึ่งหกหนึ่งเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มเปลี่ยนครับ
ครับห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดสามปี
สามปี สามปีเปลี่ยน
สามปีได้สิบแปดตัว
ครับบ้านๆก็เลี้ยง
ครับ ขายออกตอนนั้นได้ได้เท่าไหร่นะครับผม
ก็
ประมาณ
สองแสนกว่าบาทนะครับ
ประมาณสองแสนนะครับผม
สองครับครับก็ขายตัดสินใจผ่าผ่าตัดเลย
อ่าผ่าตัดเลย
เออเปลี่ยนเลยเปลี่ยนมาเป็นสายเนี่ย
ครับ
สายพัฒนา
อ๋อ ครับผม
ก็ได้ของเขา ขายยกฝูงไปครับเปลี่ยน
ครับผม
ครับ
ได้ประมาณสองแสน
สองแสนกว่าครับสองแสนกว่าก็
สองแสนกว่า อ๋อ
สมัยนั้นเนาะมันก็ตัวเล็กตัวอะไรเออตัวเล็กตัวใหญ่
ครับผมสิบแปดตัวครับผมทั้งแม่มันตัวเล็กตัวอะไรนะครับพี่
ใช่ใช่
อ๋อครับแล้วเราก็ตัดสินใจไปไปซื้อควายที่อุทัยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดินไปด้วยก็ได้ครับผม
เลือดอุทัยอุทัย ครับอุทัย
ตัดสินใจไปซื้อควายที่อุทัย
ครับ
ได้ได้มากี่ตัวครับพี่
โอ้แรกเริ่มก็ไปไปไปหลายรอบมากกว่าจะได้มาครับก็ไปหลายที่หลายคอกก็ไปดูก็ไปหลายคอกก็ดู
ไปหลายรอบอ๋อ ไปหลายคอก ที่ที่อุทัยใช่ไหมครับผม
ครับผมก็ไปหลายๆที่คอกไม่ว่าจะเป็นคอกลุงติ๊กคอกแต่ว่าด้วยที่งบประมาณเราไม่พอครับคอกใหญ่ๆเขาสมัยนั้นก็
ครับผม ครับ
ถือว่าแพงมาก
ครับ
ครับ
อ๋อ
ทีนี้มาก็ ก็มา
เดิมนี่พี่พี่ทำงานประจำหรือว่าเลี้ยงแต่ควายเลยยังไงกันนะครับผม
ทำงานประจำพี่ทำงานประจำครับเพิ่งออกมานี่แหละ
ทำงานประจำ อ๋อทำงานประจำที่กรุงเทพเนาะ
ที่ที่ที่สมุทรปราการ
อ๋อที่สมุทรปราการ
ครับผม
อ๋อแล้วก็ให้ที่บ้าน
ครับ ก็ให้ที่บ้านเลี้ยงให้เอ่อที่บ้านให้เลี้ยงให้ครับ
ที่บ้านเลี้ยงให้ครับผม แล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยน
เอ่อ เปลี่ยนเปลี่ยนครับครับ
เปลี่ยนจากควายบ้านเรา
ครับผม
ครับแล้วก็ไปไปซื้อควายที่อุทัยมา
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นไปไปดูนานไหมครับพี่ก่อนจะตัดสินใจซื้อหรือยังไงครับผม
โอ้ไปเห็นครั้งแรกไปที่ฝูงติ๊ก ครั้งแรกเลยปุ๊บคิดได้เลยโอ้ไม่ได้แล้วเราต้องต้องทำแบบนี้แหละต้องหาแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
ครับผม
อ๋อไปเห็นแล้วมันเป็นยังไงฮะมันมัน
เออต้อง มันใหญ่
ใหญ่กว่าบ้านเราเยอะไหมครับผม
เออใหญ่ใหญ่เยอะ ใหญ่กว่าบ้านเราเยอะแล้วก็
อ๋อ
การขายของเขานี่คือ คือเจ้าของเขากำหนดเลยบอกปุ๊บคนซื้อนี่แบบไม่ต้องต่อเลยแบบว่าไปปุ๊บ
อ๋อไม่ต้องต่อเลย
คือเห็นแล้วเออไม่ต้องต่อราคาเหมือน
ครับ
ถ้าเป็นขายบ้าน
สามารถสามารถกำหนดได้เอง
บ้าน กำหนดราคาได้เองเลยครับ
อ๋อครับผม
คือไปเห็นแล้วก็ชอบเลยเราต้องโอ้นี่แหละจุดยืนเราละ
อ๋อ ครับ
ก็ครับแนะนำทั้งอะไรดีหมดเลยครับต้องไปที่อุทัยไป
ครับผม
เขาต้องคอกที่ ลุงกำนันคอกลุงติ๊ก
ครับ
คอก คอกแต่ที่ดีที่สุดที่ดีก็คือคอกพี่วินัยพี่พัชรพลปฐมครับแกทั้งแนะนำทั้งอะไรด้วยก็
อ๋อ
แกก็เลยแบ่งมาให้สองสองแม่ครับ
อ๋อแบ่งมาให้สองแม่เนาะครับเนาะพี่
ครับผมครับสองแม่พี่พี่วินัยแบ่งอ๋อครับผม
พี่พี่ว่าไปดูที่คอกพี่วินัยหลังจากนั้นก็ไปดูที่คอกพี่วินัยใช่ไหมครับผม
ครับผม ครับผม
ก็ดูหลายๆคอกแล้ว
ดูหลายๆข้อครับ
ครับผม
แต่ว่า ไปได้ที่คอกพี่วินัยแหละครับ
อ๋อ
เพราะว่า ครับ
ตอนตอนนั้นไปไปได้มานี่แบ่งปันเป็นยังไงครับเมื่อ สองปีที่แล้วใช่ไหมครับผม
ยังไม่ยังไม่ถึงนะปีประมาณยังไม่ถึงปีหรอก
อ๋อ
ครับช่วงช่วงช่วงนั้น
ครับผม
ครับผมช่วงนั้น ได้แม่ดาวเรืองเนี่ยมา
ได้ อ๋อได้แม่ดาวเรืองนะครับผมได้แม่ดาวเรืองมาช่วงนั้นนะครับผม นี่นะครับแม่ดาวเรืองช่วงนั้นอุ้มอุ้มท้องมาด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่อุ้มท้องมันเลย
อุ้มท้องมาแล้วก็ได้เป็น
ลูกสาวเขาเลย
ลูกสาวเขาตัวนี้กี่เดือนแล้วนะครับผมเนี่ย
สามเดือนกว่าจะเข้าสี่เดือนแล้ว
อ๋อสามเดือนกว่าจะเข้าสี่เดือนแล้วแม่ดาวเรืองนั้นสูงประมาณเท่าไหร่นะครับคุณพี่
ร้อยห้าสิบน่าจะได้อยู่ครับ
ร้อยห้าสิบนะครับผมนี่อันนี้ผสมมาตั้งแต่นู่นใช่ไหมครับผม
ครับผมท้องท้องมาจากนู่นครับ
อ๋อท้องมา ตอนนั้นคือได้ราคาเท่าไหร่นะครับพี่พอแง้มๆได้ไหมครับผม
ช่วงสมัยนั้นก็แสนต้นๆเนี่ยครับ
แสนต้นๆเนาะเมื่อสมัยนั้นนะครับแสนต้นๆอุ้มท้องมา
ช่วงสมัยนั้น ช่วง ครับ
คือถ้าเป็นทุกวันนี้นี่ไม่ได้แล้วเนาะ
ก็คงไม่คงไม่ได้แล้วราคา
ไม่ได้ แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ราคาแพงมากคือตอนนั้นขายขายสิบแปดตัวไปได้มาสองตัวใช่ไหมครับผม
ครับผม ครับผม
ไปได้แม่ดาวเรืองมากับแม่ แม่
ทับทิมครับ
ทับทิมนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่แม่ทับทิมที่อยู่ในคอกนะครับผมนี่แม่ทับทิมแล้วก็แม่ทับทิมก็อุ้มท้องมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ของ
อุ้มท้องมาแล้วก็
น้องเพชรมงคล
ท้องท้องเพชรมงคลแล้วก็ได้ลูกลูกชายนะครับนั่น
ลูกชาย
เพิ่งได้เดือนเดือนหนึ่งไหมครับผม
เดือนกว่าๆแล้วเดือนกว่าเข้า
เดือนกว่าๆแล้วนะครับผม
ครับสอง
อันได้มาสองตัวนะครับ
ครับสอง
แล้วก็คือถ้าถ้าให้มองตอนนี้นะครับผมถ้าให้มองตอนนี้พี่ว่าเราตัดสินใจตอนนั้นถูกต้องไหมฮะหรือว่าผิดพลาดยังไงไหม
คิดว่า คิดว่าถูกต้องครับคิดว่าเออครับ
ถูกต้องเนาะ อ๋อเพราะว่า
กล้าตัดสินใจแบบนี้
อ๋อ ที่กล้าตัดสินใจเพราะว่าตอนนี้ราคา <laughs> เป็นมูลค่าสูงมากนะครับผม
ตอนราคามัน ดีดดีดขึ้นเยอะครับ
ครับดีดขึ้นเยอะครับ
ควายใส่
แล้วเราเลี้ยงเหนื่อยเท่ากันไหมฮะผม
เหนื่อยเท่ากันครับแต่ว่าได้คุณภาพ
เหนื่อยเท่ากัน ได้คุณภาพกว่าเนาะ
ครับคุณภาพกว่าคิดว่าคิดว่า
อ๋อ ครับ การเลี้ยงก็เหมือนกันใช่ไหมครับพี่
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันกินเหมือนกันเลี้ยงเหมือนกัน
กินกินเหมือนกัน
แต่ว่าได้ได้คุณภาพกว่าแถมปริมาณตัวนี้น้อยตัวกว่าเนาะ
ได้ ใช่น้อยตัวกว่า
น้อยตัวกว่านะครับผม
น้อยตัว
อ๋อ
คุณภาพจะดีกว่า
ครับแล้วตอนเลี้ยงนี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมครับพี่
ไม่ค่อยมีนะเลี้ยงควาย
ไม่ค่อยมีเนาะ
ครับเขาจะง่ายเขาจะกิน
อ๋อ
กินง่ายกินดีไม่เหมือนวัวเลือกกินนะถ้าส่วนตัวนะความคิดส่วนตัวความคิดส่วนตัว
อ๋อ ครับผมครับครับ ครับก็จะจะกินง่ายกว่าเนาะครับผม
ครับ จะกินง่ายกว่ากินไม่เลือก
อ๋อครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม
หนูกิน ฟางบ้างหญ้าบ้างผสมกันไปครับ
ครับ ถ้าถ้ามีคนที่กำลังคิดตัดสินใจลังเลว่าเอ๊ะจะปรับเปลี่ยนดีไหมหรือจะ
อืม
ค่อยๆพัฒนาผสมไปคุณคุณพี่อยากจะแนะนำตรงนี้ยังไงบ้างครับผม
ครับ อันนี้ก็อยากแนะนำนะแต่ว่าก็ หัวใจหลักจริงๆมันก็คืองบงบประมาณแหละ
ครับผม
เราต้องพัฒนาไปตามงบเรา
ครับ
ถ้าเราเกินงบไปมันก็เหนื่อย
ครับ
ครับแล้วก็ทุกข์ใจด้วยไม่เลี้ยงแล้วก็ไม่สนุก
อ๋อ ครับผม
ครับ แต่ก็อยากให้พัฒนาไปเรื่อยๆแหละตามงบประมาณเราถ้ามีเยอะก็จัดที่แม่
ครับผม
ดีๆไปเลยทีเดียว
ครับผม
แต่ถ้าไม่มีเราก็จะพัฒนาไปจากสายพันธุ์บ้านเราแหละหาพ่อดีๆมาใส่ไปครับ
อืม ครับผม
ครับ
ครับก็นี่นะครับก็คิดดีๆนะครับจากพี่ที่ให้ถ้าเราจะจะผ่าเลยก็ให้ดูที่งบของตัวเราเป็นหลักเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม ใช่ใช่
หรือว่าถ้าใครงบน้อยก็แนะนำให้ค่อยๆพัฒนาไปนะครับผม
ก็ใช่ใช่ครับ ไม่ให้ไม่ให้เกินตัวเดี๋ยวมันจะเออ
ไม่ให้เกินตัวเดี๋ยวจะลำบากเนาะครับเนาะ
ก็ใช่เดี๋ยวจะลำบากเรามี
อ๋อนี่นะครับผม
มีหมื่นนึงเราไปเอาสองหมื่นมาก็หนักไปหนักเราจะเป็นหนี้เป็นสินหรือเปล่า
อ๋อ ครับผมครับ
ครับ
อันนี้พี่บอกว่าช่วงช่วงนี้ที่โชคดีที่เราซื้อควายไว้เลี้ยงก็คือตอนตอนเดิมนี่พี่ก็คือทำงานประจำที่สมุทรปราการใช่ไหมครับผม
ครับผมครับผม
ตอนนี้เจอ
อุปสรรคเนี่ยเออก็ได้โดดลงมาเลี้ยงเองเลย
อุปสรรค อ๋อพิษโควิดใช่ไหมครับผมพิษโควิดก็เลยทำให้ได้ออกจากงานก็เลยได้มาเลี้ยงควายเลยใช่ไหมครับผม
พิษโควิดพิษโควิด ครับผม
อ๋อก็เลยทำให้คิดว่าโอ้ไม่พลาดแล้วที่ตัดสินใจซื้อควายไว้
ใช่ใช่
อย่างน้อยตกงานก็ยังมาเลี้ยงควายได้ใช่ไหมครับผม
อย่างน้อยเรา ใช่ใช่
เออ
ก็
นี่นะครับ
เป็นอาชีพเสริมแล้วต่อไปคงเป็นอาชีพหลักแหละคิดว่า
ครับผม
ครับผม
นี่นะครับท่านผู้ชมก็คือจาก หนุ่มโรงงานนะครับ
ใช่
ที่ โชคดีที่เตรียมตัวไว้นะครับได้ซื้อควายไว้ก็เลยอย่างน้อยกลับมานะครับผมนี่ได้เลี้ยงควายนะครับไม่แน่นะพี่บอกว่าอาจจะเป็นอาชีพหลักต่อไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่า
ต่อไปจะต้องเป็นอาชีพหลักแหละคิดว่า
ครับ สร้างมูลค่าได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม นี่นะครับก็ที่เอามาตอนนั้นมีตัวเมียตัวนั้นตัวผู้นี้ด้วยไหมครับผม
ครับชุดนี้ได้มาสี่ตัวครับแต่ก็ทยอยมาทยอย
อ๋อทยอยมาตัวผู้นี้ด้วย
สายอุทัยครับ
ครับสายอุทัยนะครับ
น้องครับมาลิ
แล้วก็น้องมะลินู่นนะครับผมตัวนั้นกี่ปีแล้วครับพี่ครับ
นี่ปี ปีกว่าแล้วครับปีกว่าแล้ว
ปีกว่าเดี๋ยวไปดูน้องมะลิกันหน่อยนะครับผม อันนี้น้องมะลิ ยังเด็กๆอยู่เลยนะครับผม
ครับผม
ปีกว่าอันนี้สูงประมาณเท่าไหร่แล้วครับคุณพี่
น่าจะร้อยสามสิบห้าได้
ร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะครับน้องมะลิปีกว่าร้อยสามสิบห้าได้นะครับ
ขึ้นขึ้นแล้ว
อันนี้เป็นสายอุทัยโดยตรงนะครับผมนี่ สายอุทัยโดยตรงนะครับ
สาวพันล้าน
ลูกสาวอะไรนะครับผม
พันล้าน
พันล้านนะครับผม
เอาเจ้าพันล้านที่อุทัย
อ๋อเจ้าพันล้านที่อุทัยนะครับผม นี่เจ้าพันล้านที่อุทัยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นควาย
บ้านเราเลย
บ้านๆดั้งเดิมนะครับ
ดั้งเดิมเลยติด
original ติดคอกไว้นะครับผม
แม่เราครับ
เนี่ยดั้งเดิมสูงน่าจะไม่เกิน
ครับ
ไม่เกินร้อยสามสิบใช่ไหมครับ
ประมาณนี้นะครับ
เมื่อเทียบกับอ่า
สายพัฒนาแล้ว
ตัวนี้นะครับผม ตัวตัวสาวนี่ตัวสาวนี่สูงกว่านะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับตัวสาวนี่สูงกว่านะครับผม ในตัวสาวนี่จะสูงกว่านะครับผม อันนี้นะครับก็เลี้ยงแบบ ธรรมชาติบ้านเรานะครับผมนี่ที่คอกนี้ไม่ได้ให้กินอาหารเลยเนาะครับ
ครับผมช่วงหลังนี่ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่
เออไม่ได้ให้กินอาหารเลยอ๋อตัวผู้นี้ผสมผสมได้หรือยังครับผม
น่าจะได้แล้วแหละ
น่าจะได้นะครับ
บ้านๆแต่ว่าด้วยที่ถ้าสมแม่บ้านๆได้แล้วแหละ
อืมอันอันนี้รับผสมไหมครับผม
โอ้ก็แล้วแต่ คนแถวนี้ก็เอาไปผสมกันนะครับ
อ๋อที่นี่ก็รับผสมเผื่อมีใครดูคลิปนี้อยู่ใกล้ๆอยากเอามาผสม
ครับผม
ได้ไหมครับผม
ได้ได้ครับ
ได้ได้เนาะครับผม
บ้านเราบ้านแถวแถวบ้านเรา
แถวแถวบ้านบ้านเรานี่นะครับถ้าอยากเอามาผสมโทรมาที่เบอร์ไหนครับ
ก็นี่นะครับศูนย์แปดสี่สามห้าเก้าสี่เก้าสองเก้านะครับ
โอเคศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า
ครับผม
นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามกับคุณพี่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมพาดูตัวผู้นะครับนี่ก็คือสายอุทัยนะครับผมเผื่อใครที่อยู่ใกล้ๆอยากเอามาพัฒนานะครับผมปรับปรุงพันธุ์นี่นะครับผม ยังหนานะครับ ตัวนี้ยัง
ครับมันยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่ครับเออครับ
ยัง ยัง ยังขาดน้ำเลี้ยงยังเด็กอยู่เนาะครับผม
ครับครับ
อันนี้ประมาณอายุเท่าไหร่แล้วนะครับผม
สองสองปีสองปีกว่า
สองปีกว่านะครับผม นี่นะครับผม อันนี้นะครับผมนี่สองปีกว่าสำหรับ ใครที่อยากจะพัฒนานะครับผมอยากจะพัฒนาควายตัวเองนะครับผมนี่ของคุณพี่ก็มีเปิดรับผสมนะครับผมนี่
แถวบ้านเราก็ใกล้ๆบ้านกันก็เอามาทับได้ครับเอามาทับได้ไม่เป็นไร
เปิดรับผสม ครับ ใกล้ๆบ้านเราก็เอามาผสมได้ทับได้นะครับผมนี่ มีมีใส่รถไปผสมไหมครับผม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
ยังไม่มีเนาะครับผม ยังยังไม่ยังไม่มีนะครับ
ของเรามันยังไม่ไม่เต็มร้อยอ่ะ
ครับยังยังไม่เต็มเดี๋ยวให้ให้เขาร่างกายสมบูรณ์กว่านี้ก่อนนะครับ
ไม่เต็ม ถือว่ายัง
ครับผมนี่สามารถ
ยังเพิ่งจะ เริ่มต้นใหม่ๆเริ่มต้นถือว่ายังมือใหม่อยู่
อ๋อครับ ยังมือใหม่อยู่นะครับผม
ถือว่ายังมือใหม่
นี่นะครับสามารถเอามาผสมได้นะครับผม
ยังมือใหม่
หรือว่าใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมมาพูดคุยก็สามารถ inbox มาตาม Facebook ของพี่ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับผม ก็ยินดีพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับผม
ครับผม
ครับ เนี่ยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากๆครับที่ให้ความรู้แล้วก็แนวทางการเลี้ยงดูควายครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับครับ